ครับ อยู่กับเราช่องพี่นครทองน้องธงไทยนะครับ วันนี้ลองพามาทำความรู้จักกับคุณแม่สายทองครับผม แม่สายทอง แม่สายทองนี่อายุประมาณ50 ปีนะครับ อ้วนมากครับ คุณแม่สายทองนี่เป็นช้างที่อายุเยอะที่สุดในครอบครัวน้องธงไทยนะครับ คุณยายสายทอง แต่ก่อนเขาเคยทำงานที่เกาะสมุยครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ เพิ่งย้ายมาได้ไม่กี่เดือนนี้ครับ คุณแม่สายทองนี่จะมีตำหนิที่ ขาขวานะครับ เราไปถ่ายให้ดูกันครับ มีตำหนิที่ขาขวาครับ ขาขวาเขาจะ เสียครับผม เหมือน เขาจะเดินขยิงขยิงขานิดนึงครับ แล้วก็ตาขวาก็ บอดข้างหนึ่งครับผม แต่ก่อนคุณแม่สายทองนี่เคยเป็นช้างลากซุงมาก่อนครับ เคยเป็นช้างลากซุงครับ ตอนนั้นคุณแม่ก็ได้ไปซื้อคุณแม่สายทองมาประมาณ 10 ปีที่แล้วแหละครับ ไปซื้อคุณแม่สายทองมาอยู่ด้วยครับผม แม่สายทองนี่นิสัยดีมากครับ แต่เขาจะไม่ค่อยชอบผู้หญิงครับผม เขาจะไม่ค่อยชอบผู้หญิงเท่าไหร่ครับ กินหญ้าเก่งมากนะครับคุณแม่ เดี๋ยวเราพาเดินดูรอบๆนะครับ เดินมาทางนี้เขาก็จะเสียวๆนิดนึงครับ เพราะว่าเขามองไม่เห็นครับผม รูปร่างสวยครับหางยาว ครับตอนนี้คุณแม่ยังไม่ได้อาบน้ำเลยครับ อากาศหนาวๆครับผม ต้องรอช่วงสายๆอะครับ เพราะว่าช้างที่มีอายุเยอะก็อากาศหนาวๆเขาจะไม่ ยอมให้อาบน้ำเลยครับ คุณแม่สายทองนี่ ติดพี่นครทองมากครับ ถ้าเดินด้วยกันนี่ถ้าพี่นครทองเดินข้างหลังนี่คุณแม่จะไม่ยอมไปเลยครับ จะติดกันมากครับพี่นครทอง ครับคร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาคุณยายสายทองออกเดินบ้างนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราครับผม ขอบคุณมากครับ